เดี๋ยวผมเล่า เรื่องทางหลวงมอเตอร์เวย์ บางใหญ่กาญจนบุรีนะครับอันนี้ก็ต้องยกให้เป็นความดีของ สมัยนายกทักษิณ นายกทักษิณเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี ส่วนรัฐมนตรี คมนาคมเวลานั้นก็จะเป็นคุณสุริยะ น่าจะเป็นคุณสุริยะนี่แหละครับ ก็คิดว่า ทำยังไงเราจะให้เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยมันดีขึ้น นะครับ ทำให้เศรษฐกิจเรามันดีขึ้น นายกทักษิณก็เลยคิดเลยว่าเฮ้ย แทนที่เรือ ขนส่งสินค้าจากมหาสมุทรอย่างเงี้ย จากมหาสมุทรแถวโซนอเมริกายุโรปเนี่ย มันจะต้องไปอ้อมที่สิงคโปร์ นะครับกว่าจะเข้ามาทางอ่าวไทย แถวระยองอะไรเงี้ย สู้เราไปเปิดท่าเรือน้ำลึกที่ย่างกุ้งเลย ย่างกุ้งหรือเขาเรียกอะไรไม่รู้ผมก็ไม่เคยไป
ถวาย
ทวายที่ทวายเปิดท่าเรือน้ำลึกที่ทวายแล้วก็ตัดทางมาเลย ตัดทางมา โผล่ที่หมู่บ้านพุน้ำร้อน แล้วก็ทำทางมอเตอร์เวย์ สายกาญจนบุรีบางใหญ่ เพื่อจะตัดไป มันจะประหยัด งบประมาณไปมาก ถ้าเกิดทางเส้นนี้เสร็จสมบูรณ์เนี่ยสิงคโปร์น็อกเลยนะ แทนที่เรือสินค้าจะต้องไปอ้อมที่สิงคโปร์ นะครับ ก็มาตรงนี้ แล้ว ผมรอมา17 ปีเนี่ยกว่าจะเสร็จ แต่ต้องขอขอบคุณรัฐบาลสมัยท่านสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยเป็นผู้จัดการรัฐบาล พอสมัยนั้นเนี่ยพอท่านนายกทักษิณเนี่ยเริ่มโครงการแล้ว เริ่มไปทำทางข้างบนแล้วพุน้ำร้อนแล้ว แต่ข้างล่างนี่ยังไม่ได้ทำ ปกติรัฐบาลพอเปลี่ยนขั้วรัฐบาลเนี่ย จากพรรค ท่านนายกทักษิณมาเป็นท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ท่านสุเทพเทือกสุบรรณ ปกติเขาจะไม่เอาถ้าคุณคิดผมไม่ทำต่อเดี๋ยวคุณได้หน้า นะครับ ผมก็มีโอกาสรู้จักกับท่านสุเทพเทือกสุบรรณแล้วไปกราบเรียนกับท่านสุเทพเทือกสุบรรณที่เป็นรองนายกแต่เป็นผู้จัดการรัฐบาลนะ ว่าท่านครับ แม้จะเป็นท่านนายกทักษิณคิด และเริ่มต้นแต่ผมมองว่ามันเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาตินะ ขอความกรุณาท่านอย่าไปขวางไปขัดเลย ท่านสุเทพเทือกสุบรรณ ท่านก็ไม่ขัด ส่งคุณอลงกรณ์พลบุตรที่จริงคุณอลงกรณ์นี่ไม่เกี่ยวเลยนะ เป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ไม่ใช่อยู่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ ขึ้นไปที่หมู่บ้านพุน้ำร้อนผมก็ดีใจขอบคุณท่านสุเทพมาก ผมก็ไปรับคุณอลงกรณ์พลบุตรเนี่ย ขึ้นไป เพื่อประคองโครงการนี้ให้มันเดินต่อไปได้ ผมไม่มีผลประโยชน์นะ หนึ่งไปตั้งหมู่บ้าน ก็ไม่ได้ที่ดินเลยไม่ได้จัดให้ตัวเองกับญาติพี่น้องเลยอันที่หนึ่ง อันที่สองไม่ได้มีรถ10 ล้อไปรับเหมาขนดงขนดินไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องทั้งทางตรงและทางอ้อม หวังเพียงให้ประเทศชาติมันมั่นคงและเจริญ นะครับก็ไปกราบขอความกรุณา นะครับกราบขอความกรุณาท่านสุเทพท่านสุเทพส่งคุณอลงกรณ์รัฐมนตรีช่วย มาเดินต่อ เขาก็ไม่ขวาง นะไม่ขวางงบประมาณก็ค่อยๆไหลมา คราวนี้พอมาปี57ปฏิวัติปั้งเข้าไป มาท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีอำนาจขึ้นมา เป็นหัวหน้าคสช.และเป็นนายกรัฐมนตรี โอ้ ผมก็ต้องไปกราบเรียนท่านพลเอกประยุทธ์ครับ ว่าท่านครับ ตรงนี้มันเป็นประโยชน์กับประเทศชาติ เรือเดินทะเลมันไม่ต้องอ้อมไปซ่อมที่สิงคโปร์ไปเช็คของเรานี่แม่นได้เต็มๆเลยบ้านเราจะรวยกัน นะ ท่านพลเอกประยุทธ์ท่านสนับสนุน นะครับ ตอนนี้พื้นที่ตั้งแต่กาญจนบุรีไปถึงพุน้ำร้อนเนี่ย เป็นพื้นที่เขตทหารทั้งนั้นเลย เขาขีดเขาไว้200,000 กว่าไร่ เพื่อจะเอา กระดาษ เอาไผ่ มาเข้าโรงงานกระดาษ ทำหาอะไรไม่ได้เลยไปตรงไหนก็บอกเป็นพื้นที่ทหารตรงไหนก็พื้นที่ทหารนะครับ เขาจะตั้งชุมชน เพื่อที่จะ ให้ชาวบ้านไปตั้งเหมือนตลาดหอการค้าอย่างนั้น ไอ้ส่วนบนเนี่ย พื้นที่ที่จะตั้งศูนย์ราชการน่ะก็ขีดเส้นเอาเลยเพราะเป็นที่ราชพัสดุขีดเส้นเอาเลยแล้วยึดคืนหมดเลยยึดคืนหมดเลย ก็ไปโดนของชาวบ้านที่ผมจัดเขาไว้ให้บ้างสมัยนั้นนะฮะ แต่ทุกคนเนี่ยก็โอเคนะครับทุกคนก็โอเค แต่พื้นที่ที่เลยบ้านเก่าไปหน่อยตรงลำทรายเนี่ยมันจะตั้งชุมชนเพื่อเป็นตลาดการค้า คลังเก็บสินค้าอะไรไม่ได้เลย ก็ไปกราบท่านพลเอกประยุทธ์อีกว่า ท่านต้องใช้อำนาจท่านตามมาตรา 44 แล้ว ไม่นั้นติดขัดต้นตีนหาอะไรนักหนาก็ไม่รู้กระทรวงนั้นกระทรวงนี้ขัดทำไม่ได้แล้วครับ ท่านนายกประยุทธ์ทุบตุ้มใช้มาตรา 44 เพิกถอน พื้นที่เขตทหาร 3,000 ไร่ ถามใครได้ประโยชน์ไม่มีใคร พลเอกประยุทธ์แม่งไม่มีที่สัก งานหนึ่งตรงนั้นผมก็ไม่มีสักตารางวาหนึ่ง ก็ขีดเส้นกันเลยตรงนี้เพิกถอน เอาไว้เป็นตลาดเศรษฐกิจ ให้สินค้าที่มาจากพม่า มารอที่นี่เพื่อจะขึ้นรถทรัคแล้วก็จะเป็นทางประตูทางขึ้นทางด่วน ไอ M81 เนี่ยไอมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรี ก็ขอชื่นชมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าน นายกทักษิณ ท่านสุเทพเทือกสุบรรณ นะครับแล้วก็ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาที่เห็นแก่ประโยชน์บ้านเมือง ปกติเนี่ยถ้าคุณคิดผมไม่เอา เหมือนไอ้30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยเฮ้ยคุณคิดผมไม่ต่อ บัตรทองผมก็เป็นบัตรอะไรไป <coughs> อันนี้ผมก็มองว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเนี่ยเขา เห็นแก่ประโยชน์ ส่วนรวมเป็นหลักนะ คราวนี้ผมมาเล่าเรื่อง หมู่บ้านพุน้ำร้อนผมเคยเล่าให้ท่านฟังไปหลายทีแล้ว เดิมหมู่บ้านพุน้ำร้อนเนี่ยเป็นเขตเหมือง เขาเรียกเหมือง เป็นเขตเหมืองแร่นะครับ เหมืองแร่จริน ของรู้สึกจะเป็นของท่านสมพงษ์ อมรวิวัฒน์ได้สัมปทาน ตอนนี้พอหมดสัมปทานท่านสมพงษ์ท่านก็ไม่ยึดครองพื้นที่อย่างนี้ท่านก็กลับไปนะครับ มันก็เป็นพื้นที่ป่าเขารกร้าง ป่าเขารกร้าง เป็นที่ซุกซ่อนไม้เถื่อน ซุกซ่อนแร่เถื่อนซุกซ่อนน้ำผึ้งป่าซุกซ่อนหยก ซุกซ่อนรถที่ลักไปจากประเทศไทยจะเอาไปส่งพม่า จะไปอยู่ตรงนั้นมีบ้านอยู่ไม่กี่หลัง มีบ้านเป็นกระท่อมกระท่อมพวกชาวเหมือง อาศัยอยู่หรือพวก คนกะเหรี่ยงจะข้ามมาหลบแดดหลบฝนก็จะเป็นกระท่อมเล็กๆส่วนใหญ่จะเป็นคนกะเหรี่ยงอยู่ สมัยนั้นท่านพลตรีโอลิเวอร์เนี่ย คุณพ่อของ ผู้การสิงโตพลตรีสิงโตที่เป็นผบ.พล6เวลานี้นะฮะ มีอำนาจปกครองตรงนี้อยู่ มันเป็นแนวเขตแดนที่ ถ้ากะเหรี่ยงเขาจะมายึดตรงนี้มันก็จะกลายเป็นดินแดนพม่าไปเลย นะครับแต่ว่าพลตรีโอลิเวอร์เนี่ย กับทหารเนี่ยเขาคุยกันได้กับผมก็สนิทมักคุ้นกับท่าน เราก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมต้องเอาคนไทยมาอยู่ก่อนเลย <laughs> มายึดครองอยู่มายึดครองเขาไว้ก่อนเลย มันก็มีปัญหา ขึ้นมา เอ๊ะว่าจะทำยังไงเอาใครมาอยู่มันไม่มีใครอยากไปอยู่ตรงนั้นมันเป็นหินเนี่ย มันปลูกอะไรไม่งาม ผมก็เลย ขอรถ ของสภาจังหวัดเมื่อก่อนยังไม่เป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเขาเรียกสภาจังหวัดนะครับขอรถสภาจังหวัดไป นะครับ ขึ้นไป เอาแทรกเตอร์ไปไถเลย ไถพื้นที่เตียน แล้วก็มีหมวดเนตรคนหนึ่งนะฮะตอนนั้นไอ้ร้อยโทสันติที่ตอนนี้เป็นทหารพรานอยู่ที่พุน้ำร้อนเนี่ย สันตินี่เป็นสิบโทนะครับ เราลบนอกแบบกันวัตถุประสงค์เพื่อจะทำให้เป็นหมู่บ้านป้องกันตนเองชายแดน นะครับ ผมก็จัดเลย มาจัดแผนผังเลยนะครับเอากระดาษมาเขียนเลยว่าเอ้ยใครจะไปอยู่ผมให้2 ไร่ที่ปลูกบ้าน2 ไร่ ที่ทำกิน18 ไร่ ให้ฟรี แต่ต้องมาอยู่นะ ก็บังคับไปอยู่นะก็มีตะไคร่สงบจิตเนี่ยครูหนองสงบจิตเนี่ยนะขึ้นไปอยู่ ไอ้ไก่ด้วยไอ้ไก่ผมเนี่ยนะไอ้ไก่ปากอ้าผมมือ คู่บารมีผมเนี่ยไอ้ไก่ได้ไปล็อกหนึ่งให้ลุงคิดล็อกหนึ่งเนี่ย บังคับให้คนขึ้นไปอยู่ ไม่มีใครอยากไปอยู่เพราะพวกไปอยู่นี่คือพวกทำไม้เถื่อน พวกเผาถ่าน พวกจ้องจะไปเอาน้ำผึ้งป่ามาขายอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้ไร่หนึ่งแม่นตก2 ล้าน5 ล้านบาทแล้วนะไอ้ที่ผมไปจัดให้ชาวบ้านน่ะ สมัยนั้นท่านนายกทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี ก็คิด ท่านคิดผมไม่ได้ไปเสนออะไรท่านหรอกครับท่านก็คิดเองนะครับ เขาบอกว่าเฮ้ย รัฐบาลจะตัดทางขึ้นมาหมู่บ้านพุน้ำร้อนนะโอ้โหเมื่อก่อนขึ้นไปหมู่บ้านพุน้ำร้อนนะต้องใช้รถโฟร์วินได ขับเคลื่อน4 ล้อ รถ2 ล้อขึ้นไม่ได้ ต้อง ใช้รถโฟร์วินไดขึ้นไปนะฮะเอารถโฟร์วินไดขึ้นไป พอขึ้นไป พอเขาตัดทาง ผมก็ไม่ค่อยมีความหวังอะ เพราะฝั่งพม่ามันยังไม่มีบ้านใครเลย ไม่มีบ้านใครเลยฝั่งพม่านะข้ามตรง พุน้ำร้อนไปเนี่ยกว่าจะไปถึงแม่น้ำอมราเนี่ยหรือที่กะเหรี่ยงเขาตั้งฐานอยู่เนี่ยเขาเรียกแม่ ทำนี่เนี่ย โอ้โหมันไม่มีบ้านใครเลยผม ไปล่าสัตว์นะฮะ เมื่อก่อนเก้งกวางกระทิงกระจงเนี่ยชุมอย่างกระต่ายอ่ะ กระจงอ่ะ
ครับ
กระจงนี่วิ่งกันเกลื่อนไปหมดแล้วก็มีไอ้นี่เด้อที่คล้ายๆกระสู้หรือแรดคล้ายๆแรดที่มีงวงข้างหน้าหน่อยนะ
สมเสร็จครับ
สมเสร็จมีสมเสร็จด้วย ผมเจอเสือโคร่งก็ตรงนี้เจอกระทิงก็ตรงนี้นะฮะ
เพิ่งได้ยินพุน้ำร้อนเนี่ยครับเป็นยังไง
พุน้ำร้อนเนี่ย
ใช่ครับที่น่าทำ
ที่จริงพุน้ำร้อนเนี่ยต้องเขียนประวัติเขาไว้ พุน้ำร้อนเนี่ยต้องบอกว่าเรวัตกมวดเนกเนี่ยไปตั้ง <laughs> ไปตั้งเขาไว้นะครับ หมู่บ้านแก่งเปิกก็เหมือนกัน
ใช่
หมู่บ้านแก่งเปิกเนี่ยผมเป็นคนไปตั้งแล้วก็ขีดเลยว่าใครให้คนละงาน ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นหมู่บ้านเจริญกระทั่งทุกวันนี้ขนุนขี้มีมาก่อนแล้วแต่แก่งเปิกแก่งกระทิงเนี่ยเราไปตั้ง ผมก็ตั้งได้สองหมู่บ้าน ตั้งหมู่บ้านพุน้ำร้อนกับตั้งหมู่บ้านแก่งเปิก และเราก็ไปฟัง ข้อไอ้หนังสือของอาจารย์วัฒนาบุญยังเขียนตั้งหมู่บ้าน โป่งกระทิงนะเหมือนเราเลย เรื่องจริงคือของเราอะแต่เราแต่งนิยายไม่เป็นไง นะมันก็เป็นความภูมิใจเดี๋ยวผมก็ตายอยู่อีกไม่กี่ปีก็ตายแล้วนะฮะ